สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูปุ๊กอีกเช่นเคยนะคะ เรามาทำขนมปังผ่านเครื่องหมี ห้า ลิตรรุ่นใหม่ค่ะ โดยการใช้งานปุ่มนี้เพียงปุ่มเดียวนะคะ หมุนไปหมุนมาสั่งการทำงานเดี๋ยวเราจะเห็นนะ ถ้าเราหมุนไปหนึ่งครั้งมันจะขึ้นสีฟ้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำงานหลังจากนี้ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะเอาของแห้งในสูตรนะ มารวมกับของเหลวทั้งหมดเลยค่ะไม่รวมเกลือน้ำตาลยีสต์นะ เอาแค่ของเหลวนะคะ ผสมน้ำเปล่านะ ดูจากลิสต์สีฟ้าข้างๆนี่นะคะ เราจะมีบอกไว้ จากนั้นก็เป็นนมสดค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่นะคะ อ่ะ มาดูการทำงานนะ กดหนึ่งครั้งขึ้นเวลา เห็นไหมคะเดี๋ยวพอกดครั้งที่สองเราจะเริ่มทำงาน แต่ถ้าอยากหยุดเครื่องเมื่อไหร่ก็แค่กดอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้คือเริ่มทำงานแล้ว เราจะเซตไว้รอบละ สิบห้า นาทีตามโปรแกรมเครื่องนะคะ ยกเว้นเมื่อเราตีจนชำนาญแล้วเรารู้ว่าเครื่องนี้ต้องใช้กี่นาทีกันแน่ ให้เราหมุนเวลาเพิ่มได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดให้เวลามันขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะใช้เครื่องผสมแป้งและของเหลวทั้งหมดโดยไม่ใช้มือนะคะ เพราะว่าบางทีมือเราแรงไม่พอหรือกะเวลาไม่ถูก มันไม่สามารถที่จะผสมแป้งให้ให้มันละเอียดได้อะมันจะเหลือสะเก็ดแป้งแห้งๆติดอยู่ในแป้งก้อนนี้ พอหลังจากที่เราผสมที่เป็นของเหลวเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาแป้งก้อนนี้นะคะ ไปเข้าตู้เย็น น้อยที่สุดเลยคือ สองชั่วโมง ถ้าเต็มที่แบบที่ครูทำคือครูทำข้ามวันเลยค่ะ อีกวันหนึ่งเราถึงจะเอาแป้งที่เราแช่ตู้เย็นเนี้ยมาตีต่อนะจ๊ะ ทำแบบนี้เพื่ออะไร เพราะเครื่องพวกนี้ค่ะ เขาเอ่อรอบของเขามันไม่ได้เร็วพอ ที่เราจะตีแป้งก้อนนี้ให้มันเนียนได้ ถ้าสูตรนั้นของเหลวเยอะ เราก็จะใช้วิธีเอาของเหลวมาผสมของแห้งก่อน ให้มันดูดซึมให้เต็มที่เลยค่ะ ผ่านมาหนึ่งคืนแล้วเราถึงจะเอาแป้งก้อนนี้มาผสมมาใส่ส่วนผสมอื่นๆ เช่น พวกยีสต์ เกลือ น้ำตาล พวกนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ครูทำมาในส่วน สูตรนี้นะคะ เราใช้เวลาประมาณ ห้า นาที เอาให้ชัวร์ๆว่าส่วนผสมที่เป็นแป้งกับของเหลวอ่ะ มันเข้ากันดีแล้วจริงๆ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ตีต่ออีกหน่อย โดยรวมก็คือประมาณ ห้า นาทีค่ะ แล้วเราจะปิดฝาแล้วนำทั้งหม้อเลยนะคะ ยกหม้อเลยไปเข้าตู้เย็นนะ อยู่ในตู้เย็นหนึ่งคืนนะคะ เช้ามายกหม้อออกจากตู้เย็นมาเลยค่ะ เห็นไอน้ำ เห็นน้ำแข็งเกาะไหม คือออกจากตู้เย็นทั้งหม้อเลย อันนี้เซฟนะ เราได้แป้งออกมาแล้วนะคะ เริ่มต้นเลยนะ จริงๆคือวันนั้นเนี่ยครูมาตีเลย แต่ที่ถูกคือเราต้องมาฉีกแป้งก่อน แป้งก้อนนี้เย็นมากๆ เดี๋ยวเราจะใส่ยีสต์ เกลือ วานิลา และเนยสด รวมถึงน้ำตาลทรายด้วยนะคะ ในนี้ยังไม่ได้โชว์ แต่เราจะต้องมีส่วนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยค่ะ ใส่ลงไป แต่ก่อนที่จะใส่นะ ครูจะบอกว่าให้เราฉีกแป้งก่อนนะคะ ฉีกแป้งให้เป็นชิ้นเล็กๆเลย เพื่อที่เวลาที่มันตีกับของพวกนี้แล้วว่ามันจะเข้ากันได้ง่ายไง ทุ่นแรงนะคะ ฉีกไปก่อน นักเรียนไม่ต้องงงกับหน้าตานะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเห็นก้อนแป้งเนี่ย เหมือนก้อนแป้งที่เพิ่งออกมาสักครู่ คือในวันที่ทำอ่ะ ครูข้ามไปนิดนึง ครูลืมฉีกแป้งนะ แต่ถ้าเราทำตามคลิปวันนี้คือหนูก็ฉีกแป้งตามครูนี่แหละ ก่อนที่จะใส่ยีสต์ ก่อนที่จะใส่เกลือ ก่อนที่จะใส่น้ำตาลและเนยนะคะ อ่ะ ย้อนกลับมา สมมุติว่าแป้งก้อนนี้เราฉีกแล้วนะ เราก็จะใส่ยีสต์ตามลงไปนะคะ เกลือและวานิลา เนยสดค่ะ ใส่อะไรก่อนหน้าหลังได้หมดเลยนะ เพราะเดี๋ยวเราจะตีทีเดียวเลยค่ะ เราไม่ได้ย้อนกลับมาใส่ทีละอย่างนะ ก็ยังมีน้ำตาลทรายค่ะ มิตรผลธรรมดานะคะ ลืมบอกนะ เนยครูใช้ออคิดเค็มนะคะ อาราลี่หอมมาก แต่ก็เค็มมากเช่นกันนะ สังเกตนะคะ ตอนนี้ไฟขึ้นสีฟ้าแล้ว ก็คือเราสามารถกดหนึ่งครั้งให้เวลาที่เราต้องการจะตั้งอ่ะขึ้นได้เลยนะ เราจะเซตรอบละ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่หมุนไปทางซ้ายขวาเพื่อเพิ่มเวลานะ กดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือเครื่องทำงาน เราสามารถสั่งให้เครื่องหยุดได้ทุกเมื่อ แค่กดอีกครั้งเดียว เขาก็จะหยุด เห็นไหมคะ กดใหม่เริ่มทำงานแบบนี้ เราไม่สามารถรู้ได้ในแต่ละครั้งว่าเราจะต้องตีสูตรไหนเวลาเท่าไหร่ เพราะแต่ละสูตรส่วนผสมไม่เหมือนกัน แต่ในสูตรอันนี้ที่ครูทำอ่ะ ครูก็เซตไปทีละ สิบห้า นาที สิบห้า นาทีแบบนี้ ไม่พอเหรอ ไม่พอต่อเวลาไปนะคะ แต่ในช่วง สิบห้า นาทีแรกเนี่ย เรามาลุ้นกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ การที่เราเอาแป้งทั้งหมดกับของเหลวเข้าตู้เย็นมันช่วยทำให้เราเซฟเวลาที่เราตีสูตรที่มีของเหลวเยอะนิดนึง เขาสามารถเก็บ เนื้อได้เนียนโดยที่แบบว่าไม่แฉะมากแบบนี้ค่ะ นะแช่ค้างคืน ส่วนข้อดีข้อหนึ่งการแช่ค้างคืนคืออะไร ก้อนแป้งก้อนนี้จะมีความเย็นนะคะ แล้วก็หม้อเนี่ยเย็น ดังนั้นหลังจากตีเสร็จแล้วแป้งยังเย็นอยู่เลยค่ะ ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าผลผลิตที่ได้จากเครื่องนี้
หลังจากตีไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะส่วนผสมถ้าเขาเริ่มเข้ากันแล้วเนี่ยก็สามารถเปิดดูได้นะ
จะอร่อย จะหอมก็จะไม่มีกลิ่น อันนี้ผ่านมา กี่นาทีแล้วอะ ไม่แน่ใจแต่ว่า
ว่าเป็นยังไงตอนนี้เนี่ยเขาไม่กระโดดขึ้นมาแล้วนะคะทุกอย่างมันเข้ากันแล้ว
แค่เช็คดูนะคะว่าหลังจากตีแล้วหน้าตาเป็นยังไง
ก็แค่รอเวลา
ซึ่งยังไม่ได้แน่นอน
ตีให้เขาเนียน
นะคะ ผ่านไปนิดเดียวเองที่เหลืออีกแปดนาทีเนี่ย
ถ้างั้นครูจะเปิดให้ดูเนาะ เวลาตีจะได้เห็นว่าเนื้อเป็นยังไง
ตีไปก่อน หน้าตาเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ แต่ที่เราต้องปิดฝาครั้งแรกเนี่ย เพราะว่าเรากลัวส่วนผสมต่างๆมันจะกระเด็นออกมาไง หลังจากนั้นเนี่ย อันนี้ครูเปิดฝาให้ดูเลยแล้วกันว่าหลังจากนั้นเราตีต่อไปอ่ะ เราจะได้หน้าตายังไง ถ้าปิดฝาเดี๋ยวก็จะไม่เห็นนะคะ สิบห้านาทีผ่านไปนะ เนื้อแป้งที่ได้ค่อนข้างเข้ากันดีแล้ว แต่ก็ยังเหนอะหนะเหนียวอยู่เลย แปลว่ามันยังไม่ได้ กดใหม่ค่ะ อีก นะ กดสีเขียวก็เอาสีฟ้าก่อน แล้วก็อีก สิบห้านาที กดอีกหนึ่งครั้ง ก็เริ่มทำงานค่ะ ดังนั้นจำไว้ว่า สิบห้า นาทีแรกผ่านไปแล้วนะ อันนี้ สิบห้า นาทีที่สอง ซึ่งก็ จะจบเวลาแล้วเหมือนกันนะคะ เหลืออีกหนึ่งนาทีจะครบ สิบห้า นาทีที่สอง เรามาดูว่า หลังจากรวมกันแล้ว สามสิบ นาทีอ่ะ แป้งหน้าตาได้แล้วยัง โอเคไหม ดูเหมือนโอเคนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาดูรายละเอียดในเนื้อเขาอีกนิดนึงว่าเราอยากให้เขาเป็นยังไง เราตัดสินได้ ถ้าก้อนแป้งก้อนนี้ยังไม่ได้ร้อน มันสามารถตีต่อได้ค่ะ อ่ะ ลุ้นฮึบๆ จะหมดเวลาอีกหนึ่งนาทีแล้ว ซึ่งรวมกันคือ สามสิบ นาที หมดแล้วนะคะ ครบ นะ สองรอบ รอบละ สิบห้า นาที รวมเวลา สามสิบ นาที เนื้อที่ได้ค่อนข้าง โอเค แต่ครูยังไม่โอเคเท่าไหร่ อันนี้เรามาพิจารณาว่าเราจะหยุดหรือไปต่อดีนะคะ ดูแล้วฟิล์มเนี่ยก็ ก็ขึ้นมาบ้างแล้ว อย่างนี้นะคะ ใช้มือขึงขึงเอานะ แต่โดยรอบนอกอ่ะ ครูมองดูว่ามันยัง มันยังมีความลุ่งลิ่งอยู่ แล้วก้อนแป้งยังเย็นอยู่ เราสามารถไปต่อได้ ครูก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเราจะลองตีเพิ่มอีก ห้า นาทีดู แล้วก็มาเทียบดูนะคะ แบบนี้เนื้อมันคือดูเหมือนโอเคแล้ว ถ้าใครหลุดจากตรงนี้ไปตีแค่ สามสิบ นาทีมันก็โอเค มันไม่เสียนะคะ ขนมปังยังออกมาแบบว่าให้เราชื่นใจได้ แต่ถ้าเรามีประสบการณ์ เราก็อาจจะมองว่า เฮ้ย ฉันขอต่อยนิดนึง แบบนี้นะคะ เทสก้อนแป้ง อ่ะ ครู เปิดสี สีฟ้าขึ้นแล้ว ครูกดแล้วเป็น สิบห้า นาทีใช่ไหม แต่ครูจะ ขอเพิ่มอีกแค่ห้าค่ะ เราหมุนไปทางซ้ายนะ ลดเวลาลงมา แล้วก็กดปุ่มให้เขาทำงาน เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ย รวมกันเป็น สามสิบห้า นาที เพิ่มอีก ห้า นาทีนะคะ หน้าตาที่ได้จะต่างกันไหม ต่างกันหรือเปล่า มาลุ้นกัน ถ้าใคร ไม่ปรับเวลาลงมาที่ ห้า นาทีก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะ หนูสามารถดูนาฬิกาบนผนัง สามารถใช้ที่ตั้งเวลาได้ เพราะเราแค่กดอีกหนึ่งครั้งเครื่องก็จะหยุดค่ะ อันนี้ครบแล้วนะ สมมุติว่าครบละ ห้า นาที ครูจะเทสแป้งนะคะ หยิบแป้งขึ้นมา โอ้ ดูหน้าตาเขาว้าวกว่าเมื่อกี้นะคะ ถ้าเราขึงผิดนะ คือเราดึงแล้วมันขาด มันไม่ได้แปลว่าแป้งไม่ดี มันไม่ได้แปลว่าขาดทุกครั้งคือไม่ดี แต่ให้เราดูความ ถ้าเราดึงแรงมันก็ขาดอะนะ สมมุติว่าอ่ะแป้งก้อนนี้เรามองดูแล้ว เออ สวยงาม แต่ว่าเราอยากจะเทส แต่ว่าเรา เราขึงหลายรอบมากแล้วเนี่ย เราต้องหยิบแป้งก้อนใหม่ขึ้นมานะ เพราะว่าแป้งก้อนนี้มัน มัน เขาเรียกว่าให้มันรีแลกซ์ก่อนนะ นะ อันนี้ครูมองดูแล้ว อ่ะ ครูอาจจะขึงไม่ดี ครูก็หยิบก้อนใหม่ แล้วก็ดูใหม่ นะคะ วิธีขึงคือค่อยๆเขี่ยตรงกลางออกให้มันบางที่สุด อ่า อันนี้มันไม่ไหวแล้ว เอาหยิบก้อนใหม่ค่ะ อย่าไปฝืนนะ อย่าไปพิจารณาจากก้อนแรกจน จนแบบว่าคือยึดติดอ่ะ เราก็หยิบก้อนใหม่ขึ้นมาดูได้ มันโอเคไหม ห้านาทีถัดมามันโอเค ข้างๆมันก็ไม่ลุ่งลิ่งเนื้อมันก็ดูสวยงามดี อ่า เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราดึงขาดมันไม่ได้แปลว่าไม่ได้นะ บางทีเราเผลอออกแรงหรือว่าอะไรเงี้ย เอาก้อนใหม่มาดู ครูว่ามันโอเคมากแล้ว เราอาจจะ move on จากตรงนี้ไปนะ เราจะเอาแป้งก้อนนี้นะคะ มา แบ่งเป็นก้อนกลมๆค่ะ เล็กๆ จนครบหมดเลยในสูตรนี้ที่ครูทำอ่ะ เหมือนจะได้ประมาณ ยี่สิบ ลูกโดยประมาณนะคะ แป้งก้อนละ หกสิบ กรัม เราตัดแบ่งแป้งคลึงกลมให้หมดเลย แล้วก็ไปเตรียมเนยค่ะ เนยอันนี้เนี่ยอยู่ที่คนละชอบเนยเค็มหรือว่าเนยจืด ถ้าไม่อยากให้เค็มมากก็ใช้เนยจืดได้ค่ะ เอาไป เอาไปแช่เย็นนะ เอาเนยไปทำให้มันเมลละลายก่อน แล้วก็เอามาวางในถาดแช่เย็นแข็งแล้วก็มาหั่น หรือใครจะหั่นจากเนยที่เป็น เนย เนยก้อนเลยก็ได้นะ มีแรงเยอะก็หั่นเอาลูกเต๋าขนาดที่เราอยากได้ แช่เย็นรอไว้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็แบ่งแป้งก่อน แบ่งแป้ง คลึงกลมนะคะ ทุกคนหัดคลึงกลมนะ ถ้าสมมุติเราไม่สามารถที่จะคลึงกลมได้หรือคลึงไม่เป็นเนี่ย เราให้เราแผ่แป้งออกแล้วก็จับปลายมาเหมือนเราบีบถุงอะค่ะ แต่ถ้าเราคลึงบ่อยๆอะ เดี๋ยวก็จะได้เองนะ คลึงกลมใช้อุ้งมือนะคะ นิ้วโป้ง แล้วก็นิ้วนาง แล้วก็หมุนไปรอบๆมือค่ะ ให้ลูกนี้มันกลิ้งอยู่นะคะ พักแป้งไว้นะคะ ทำให้ครบเลย ทำให้ครบเลยก่อนที่เราจะใส่เนย ตอนนี้เราก็ค่อยๆไล่นะคะ ไล่ทำไป ครูมีความรู้สึกว่าการตีด้วยเครื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ใช้ความแรงหรือความร้อนมากเนี่ย แต่ใช้เวลาเพิ่มเวลานะคะ ให้มันนานขึ้นออกไป เอ่อ เราจะทำไงให้แป้งก้อนนี้ตีได้นานโดยที่ไม่ร้อนซะก่อน ก็วิธีการแช่ตู้เย็นนี้ก็ work มากค่ะ ช่วยได้ อ่าแทนแท้เนย เนยจืดนะคะ แช่แข็งตัดเป็นเต๋าออกมาแล้ว จะเห็นว่ารูปร่างหน้าตาเต๋านั้นไม่เท่ากันเท่าไหร่ ก็อันนี้คืออยู่ที่อารมณ์ศิลป์ของคนตัดนะคะ ทำขนมอย่าเครียดค่ะ ทำทานเองเนาะ เอ่อ ยกเว้นว่าเราขายนะ เราก็ต้องให้มันเท่าๆกันนิดนึง ใส่เนยลงไป แล้วก็ปิดค่ะ ปิดให้แน่นๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวเนยมันไหลออกมา อันนี้ พยายามคลึงหลังจากใส่เนยแล้วอย่า อย่าบี้มันนะ เพราะว่าเนยที่อยู่ข้างในมันจะพุ่งขึ้นมาอยู่บน บนผิวผิวอ่ะ เวลาอบมันก็จะเหมือนกับว่าแบบพองตรงหัวหัว มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เวลาใส่เนยนะคะ พยายามแผ่ตรงขอบออก แล้วก็ตรงกลางให้มันยังคงนูนเอาไว้นิดนึงนะ เพราะเดี๋ยวเราเกิดเราห่อปิดแล้วเนี่ย เนยมันจะได้ไม่ทะลักออกที่หัว ถ้าเนยมันเริ่มเหลวนะคะ เราแค่ไปแช่ตู้เย็นต่อ แป๊บนึงเอง ก็เอาหยิบออกมาใส่ใหม่ นี่นะ ปิดให้สนิทเลย เราจะวางก้อนที่ใส่เนยแล้วนะคะ ไว้ในถาดด้านขวามือที่มีแผ่นรองเอาไว้ด้วย เพราะว่าหลังจากนี้เราจะไม่ยุ่งกับเขาแล้วนะคะ รอให้เขาขึ้นค่ะ วางห่างๆกันนิดนึงเนาะ เพราะเดี๋ยวก็ขึ้นมาชนกันแล้วก็จะดูไม่สวย อันนี้นะคะใส่ลงไปเลย ปิด แล้วก็ปิดให้สนิทค่ะ แบบนี้ จนครบเลยนะคะ ทุกลูกเลยนะ อาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกนิดนึงนะคะ หน้าตาที่ได้ขนมออกมาอาจจะ ต่างกันไป เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับแรงของเราแล้วก็ประสบการณ์ด้วย ไม่ต้องกังวล เพราะว่าวันหนึ่งคุณจะเก่งแน่นอน ครูก็ทำให้ดูหลายๆลูกนะคะ ถ้าสมมุติเรามองว่าเราโอเคตรงนี้แล้วเราก็เลื่อนไป เลื่อนคลิปไปนะ เดี๋ยวเราจะใส่จนหมดนี่เลยค่ะ ถ้าใครทำตรงถึงตรงนี้แล้วจีบไม่ติดนะ ให้เราสังหรณ์ไว้ก่อนเลยว่าในสูตรเนี่ยของเหลวเราขาด อะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าพอความชื้นมันขาดแล้วเนี่ยก้อนแป้งก้อนนี้มันก็จะเหมือนอะไรที่มันแบบ ดื้อขึ้นเหนียวขึ้น มันก็จะยากขึ้นนะคะ วางไว้อย่างนี้เลยนะ ค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ พยายามอย่าให้มือเนี่ยเลอะกับเนย เพราะว่าถ้าเลอะแล้วว่ามันจะจีบไม่ติด เลอะแล้วมาจับแป้งอะนะ ก็ต้องระวังนิดนึง หาผ้าหาอะไรมาใกล้ๆมือด้วย ถ้าเลอะแล้วก็คอยแบบว่าเช็ดก่อน ก่อนที่เราจะมาจับปิด ถึงครูทำเองเนี่ย บางทีอบออกมาแล้วก็มีบางก้อนที่แบบว่าเนยแตกออกมา แต่ว่ามันก็จะไหลอยู่ข้างในอะค่ะ มันก็จะเค็มๆอยู่ที่ก้นนะ ถ้าเราปิดดีๆอะมันก็จะไม่ไหล ถาดที่เราใช้ถาดมาตรฐานเนี่ยตัดตามขนาดวาง แนวสามลูกเนี่ยค่ะ ก็ก็เต็มถาดแล้วเดี๋ยวขึ้นมา เดี๋ยวพอขนมปังขึ้นแล้วก็อบสุกแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบใกล้ๆกันแล้วอะ เพราะฉะนั้นอย่าวางชิดกันนะ เผื่อขนมปังเราขึ้นด้วย สำหรับบางคนที่คลึงไม่เป็นเราจับจีบให้แน่นๆซ้ำไปซ้ำมาหลายๆทีเนี่ยก็โอเคแล้ว นะคะ ไม่ต้องคลึงใหม่ก็ได้ อ่า อันนี้คือหมดหนึ่งถาดได้พอดีสามคูณสามนะคะเก้าลูก เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราเอาถาดนี้ไปพักนะใครมีทัพเปอร์แวร์ใส่กล่องปิดฝา ใครมีผ้าหนาๆทับไปก็ได้ ใครมีตู้ proof เอาเข้าตู้ proof นะคะ อุณหภูมิห้องขนาดประเทศไทยเนี่ย ไม่ต้องทำอะไร เขาก็ขึ้นนะ เอาฟ็อกซี่น้ำฉีดๆนิดนึงให้มันมีความชุ่มชื้นหน่อยนะคะ ครูจะพักขนมปังตัวนี้ ประมาณ ชั่วโมงยี่สิบ ชั่วโมงสามสิบ ราวๆนี้ค่ะ เราสังเกตดูเนาะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาประมาณสองเท่า ใครไม่มีตู้ก็หากล่องนะคะ หากล่องใหญ่ๆอ่ะ กล่องทัพเปอร์แวร์ก็ได้นะ อันนี้ใครไม่มีตู้พัก เราก็ฉีดฟ็อกซี่ให้มันมีความชื้นนิดนึงนะคะ เรามาทำหน้ากันนะ ตอนนี้ระหว่างที่เราพักขนมปังนะคะ เราจะใช้เนยสดนะคะ เนย เนย เนยที่เป็นเนยไม่แข็งมากก็ได้ เอามาตีกับน้ำตาลทรายแดงหรือโอทึงที่เขาใส่กับเฉาก๊วยอะค่ะ เราต้องร่อนก่อนนะ ไม่งั้นน้ำตาลมันจะมีเป็นเม็ดๆกรวดๆ แล้วมันจะตียากมาก ใช้เครื่องตีมือถือได้นะคะ หรือใครไม่มีนะ ใช้ตะกร้อมือเล็กๆ ก็ตีได้เหมือนกัน ตีจนเข้ากันนะคะ ที่เราเห็นกาแฟเนี่ย เราใช้กาแฟนะคะ ผสมกับน้ำ เอ่อ เราอาจจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเรามองว่ามัน มันเหลวพอหรือยัง แล้วกลิ่นกับสีเนี่ย มันได้ไหม ในนี้จะมีเหล้า มีน้ำ แล้วก็มีกาแฟนะคะ เหล้าอันนี้ครูใช้คาลัวนะ เขาเรียกว่าเหล้ากาแฟ ซึ่งมีราคาค่อนข้างสูง เราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะ มันแค่ทำให้หอมขึ้น แต่ไม่ได้จำเป็นนะ พอมันเริ่มฟูนะคะ ฟูข้นขึ้น เราก็จะใส่ กาแฟที่เราละลายแล้วลงไป ในสูตรครูให้มาพอดีนะ แต่ว่าเราจะไม่ใส่ทีเดียวทั้งหมดอะเราจะเทสด้วยการค่อยๆใส่ก่อน ว่ามันโอเคไหม มันพอหรือยัง ค่ะ แล้วก็ตีดูนะ ไม่พอเราก็ใส่อีก ไม่ผิดอะไร ตำรวจไม่จับ ค่ะ เปิดสปีด หนึ่ง ตีต่อไปให้เขาฟูนะคะ พอมันเข้ากันดีแล้ว พอมันฟูดีแล้ว เราเอาตะกร้อมือมาตะล่อมแป้ง อันนี้คือเป็นแป้งเค้กนะ ลงไปก็ได้ หรือเราจะใช้อะไรกวนให้มันเข้ากันก่อน แล้วใช้ที่ตี เอ่อ สองขาเนี่ย ตีมันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ จากหน้าตาที่เห็นนะคะ สำหรับครู ครูว่ามันแห้งไปนิดนึงนะ เราสามารถใส่กาแฟที่เหลือทั้งหมดลงไปได้เลยค่ะ ต้องนึกถึงตอนบีบด้วยนะ เราจะเอาเขาตักใส่ถุงบีบ ถ้ามัน เอ่อ แห้งเกินไป มันบีบมันก็จะไม่ ไม่ค่อยไหลอ่ะ ไม่ค่อยสวย แต่เหลวไปก็ไม่ดีนะคะ ต้องพอดีนะ ซึ่งครูคิดว่าในสูตรที่ครูให้มันค่อนข้างเป๊ะแล้วนะ ลองจากสูตรที่ครูให้ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเพิ่มไปลดอะไรตามหลังนะ อ่ะ เอามาเทให้หมดเลย เพราะว่ามันยังข้นอยู่ ใครอยากใส่สี ใครอยากใส่กลิ่นเพิ่มได้นะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะตีต่อนะคะ แป๊บหนึ่งนะ เราจะใช้หัวตะกร้อนี้ตีต่อค่ะ ทาดา เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะเป็นครีมข้นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถุงบีบนะ รอให้ขนมปังขึ้นมาสวยๆก่อน แล้วก็จะมาบีบใส่ขนมปัง คลิปนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ อ่า หลังจากอยู่ในตู้พักแล้ว ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมว่ามันเกือบชิดกันแล้วเนี่ย เราก็จะเอาถุงนะคะ แข็งๆ ไม่ต้องใส่หัวบีบก็ได้นะ แล้วก็ตักเอาครีมอันเนี้ยใส่ลงไปในถุงบีบ เพื่อที่จะมาบีบลงบนขนมปังนะคะใช้ถุงบีบอะไรก็ได้ค่ะ ถุงพลาสติกยังได้เลย แต่ว่า เอ่อ ถ้าส่วนผสมเขาข้นมาก ต้องใช้ถุงที่มันมีความหนานิดนึงนะคะ ใครไม่มีใช้ช้อนตัก แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยก็ได้นะคะ จับปากถุงให้แน่นๆนะ เดี๋ยวเราจะตัดปลายนะคะ แล้วก็บีบ บีบไล่ไป ตัดค่อยๆตัดนะ อย่าเพิ่งทีเดียวรูใหญ่ๆ ลองเส้นดูก่อน ว่าเส้นที่ใช้เนี่ย เราโอเคไหม เราชอบหรือเปล่า ถ้ามันเล็กไป เราก็ตัดเพิ่มอีกนิดนึง ค่อยๆ ค่อยๆ ทุกอย่างค่อยๆนะ ครูว่าราคาหมีมันจับต้องได้ แล้วมันก็ตีขนมปังให้ดีได้ด้วย แค่เรารู้จักเทคนิค แล้วก็รู้จัก วิธีการนะ เนี่ยอ่ะวนไป เร่งสปีดวนไป แบบนี้ ตอนนี้เตาเราต้องเปิดแล้วนะ พักไว้ต้องให้ได้เวลาแล้วนะ ช่วงระหว่างที่เรา พักขนมปังเราต้องเปิดเตาทิ้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไม่ทันนะ อ่า บีบลายเส้นประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องคิดว่าเส้นสวยไม่สวย เพราะเดี๋ยวพอเจอความร้อนแล้วเขาจะละลายลงมาเป็นแผ่นคลุมหน้าขนมปังทั้งหมดเลย อันนี้อบไฟบนล่างนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานาน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วแต่ละเตาเนี่ยใช้ไฟไม่เท่ากัน เวลาไม่เท่ากัน ดังนั้นส่วนนี้นักเรียนต้องใช้ความพยายามในการ ทดลองดูนะคะ ว่าเราต้องใช้ไฟอะไรเท่าไหร่ยังไง ซึ่ง ถ้าคนไหนไม่ได้จริงๆ ก็ inbox มาถามครูได้ค่ะ เราเริ่มที่เวลา สิบ นาทีก่อนนะคะ แล้วค่อยๆเพิ่มนะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเซตเวลา เป๊ะได้เลย เกิดมันไหม้ขึ้นมาเราก็กลับลำไม่ทันแล้วนะคะ ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะคะ ครบแล้วนะ ขนมที่ได้ออกมาแล้วหน้าตาแบบนี้ ผิวนอกจะกรอบๆ ผิวข้างในก็จะเป็นขนมปังนุ่มๆ ซึ่งมีเนยสอดไส้อยู่ข้างใน Coffee Bun หรือโรตีบอยในอดีตนะคะ ด้วยวิธีที่ ถามว่ายุ่งยากไหม มันก็อาจจะซับซ้อนขึ้นไปนิดนึง advance หน่อยนึง แต่ว่าด้วยเครื่องตีหมีซึ่งหาซื้อได้จับต้องได้ในราคาไม่แพงมาก อยู่ในราคา สามพัน ต้นๆนะคะ เขาสามารถตีได้ดีเลย แต่ ห้า ลิตรนะ ใช้สูตรประมาณของครูให้เนี่ยกำลังสวย ถ้าเราใช้แป้งหรือคูณเบิ้ลสองอะ เครื่องที่ตีต้องเป็นเครื่องใหญ่กว่านี้นะคะ อย่าลืมนะ หาเครื่องที่พอดีกับจำนวนแป้งที่เราใช้ อันนี้เราออกมาแล้วนะคะ เห็นไหม โรตีบอย coffee bun ของครูปุ๊กของทุกคนเลย นี่ ซึ่ง จริงๆครูว่ามันอร่อยมากเลยอะ แต่ครูไม่รู้ว่านักเรียนจะชอบไหม ถ้าใครเห็นว่ามีสูตรเนื้อขนมปังที่ดีกว่านี้ ลองเอามาคู่กับหน้า ทอฟฟี่ เออ หน้า coffee ของครู ก็โอเคนะคะ ผิวเขาจะต้องกรอบๆนะ